สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้พามาพบกับกล้วยอีกหนึ่งชนิดนะคะ กล้วยชนิดนี้ชื่อว่าฟอริด้านะคะ ทำไมถึงชื่อว่าฟอริด้า เพราะว่าถูกค้นพบ ที่หมู่เกาะฮาวายนะคะ ทางรัฐฟอริด้านะคะ ลักษณะใบจะเป็นใบเหมือน ลายทหารพรานแบบนี้นะคะ จะเป็นเทาเขียวขาวแบบนี้เลยนะคะ ความสูงก็จะอยู่ได้ที่ประมาณ สี่ถึงหก เมตรเลย ผล ถามว่าทานได้ไหมเอ่ย ทานได้ค่ะ สุกเต็มที่ทานได้ สามารถรับประทานได้เหมือนกล้วย ทั่วไปเลยค่ะ กล้วยตัวนี้เมื่อก่อนมีราคาที่สูงมาก ส่วนตอนนี้ ก็สามารถราคาสามารถจับต้องได้แล้ว เพราะว่าสามารถ ขยายพันธุ์หรือว่ามีจำนวนในประเทศไทย ส่วนมากแล้วนะคะ เลี้ยงดูง่ายค่ะ ส่วนประกอบในดินก็คือจะเป็นดินใบก้ามปู แล้วก็ความชุ่มชื้นก็จะเป็นพวก กาบมะพร้าวนะคะ ต้นนี้ก็ลงวงบ่อไว้แล้ว เดี๋ยวฝากชมคลิป ถัดไปนะคะ ดูการเจริญเติบโตของน้องต่อๆไป ขอบคุณค่ะ